อันนั้นนะเครื่องบดเครื่องเครื่องเครื่องบดต้นไม้นะคะเพื่อนๆแอบถ่ายแอบถ่ายพนักงาน บดเลยนะคะเก็บเศษไม้แล้วก็บดเลยอันนั้นเครื่องบด เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเห็นค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปข้างใน สวัสดีค่ะยายแรมอเมริกามาแล้วค่ะ มาส่องส่องความ ความสนุกสนานของเด็กๆฝรั่งน้อยสองพี่น้อง เล่นน้ำตากแดด อากาศมันร้อนค่ะร้อนมากๆเลย หลังหลังบ้านตัดตัดต้นไม้นะคะเลยเสียงดัง หลังบ้าน มีเจ้าหน้าที่มาตัดต้นไม้หลังบ้านเพราะว่าหลังบ้าน มันมีต้นไม้ใหญ่นะคะต้นไม้ใหญ่เราก็ต้องตัดเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ตัดต้นไม้แล้วก็คล้ายๆแบบว่า เอา บดบดต้นไม้ด้วยนะคะเพื่อนๆบดต้นไม้ด้วย อันนั้นนะเครื่องบดเครื่องเครื่องเครื่องบดต้นไม้นะคะเพื่อนๆแอบถ่ายแอบถ่ายพนักงาน บดเลยนะคะเก็บเศษไม้แล้วก็บดเลยอันนั้นเครื่องบด เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเห็นค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปข้างในก่อน นะคะ อันนี้คือหลังบ้านนะคะหลังบ้านเขาจะมีสายไฟนะคะเขาก็จะตัดสายไฟออก เขาก็จะตัดต้นไม้ที่มันบังสายไฟนะคะ อเมริกานี่แตกต่างจากไทยแลนด์นะคะไทยแลนด์ก็จะมีสายไฟอยู่หน้าบ้านนะคะ แต่การเดินสายสายไฟของอเมริกาเนี่ยค่ะเขาจะเดินอยู่หลังบ้านนะคะเพื่อนๆไปแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังบ้านเสียงดังค่ะเพราะว่าเขาเขาเก็บเศษเขาเขาตัดกิ่งไม้เสร็จแล้วเขาก็ เก็บเศษไม้นะคะบดบดเข้าเครื่องเลยค่ะ ไม่ต้องไปทิ้งยากก็คือเข้าเครื่องบดเลย มาดูมาดูเด็กๆความสุขของเด็กๆวันนี้ค่ะ อ้าว <laughs> อ้าว เอาไปไหนล่ะลูกไปไหนล่ะลูก เอาไปไหนครับไปไหนครับ ไปไหนหนูจะไปไหน อากาศร้อน เป็นอะไรหรอฮะ อ่ะ ชวนน้อง ชวนชวนน้องเข้าไปข้างในนะ ไม่ต้องดึงน้องลูกไม่ต้องดึงน้อง แกล้งน้องเหรอลูก อย่าอย่าอย่าแกล้งน้องสิ อ่ะจุ๊บน้องเหรอจุ๊บน้องรักน้องรักน้องเหรอ หืม เล่นกันอยู่สองคนนี่แหละค่ะ ถึงเวลาก็พากันออกมาเล่น สนุกสนานอากาศร้อนร้อนค่ะอเมริกา ถ้าตีก็ประมาณแปดสิบฟาเรนไฮต์ฟาเรนไฮต์ก็อยู่ประมาณอ่าสามสิบหน่อยๆสามสิบองศาหน่อยๆ น้องน้องน้องไม่ชอบน้องน้องไม่ชอบจุ๊บ I don't like it <laughs> พี่สาวก็จะจุ๊บแต่ น้องชายอุ้ยอุ้ย อีอีตันเป็นคนที่แบบไม่ไม่ไม่ชอบให้จุ๊บเท่าไหร่เพราะเขาคงคงอาจจะเป็นผู้ชายด้วยละค่ะ น้องอีตัน แม่ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะอ่ะบ๊ายบายจินนี่บ๊ายบาย บ๊ายบายอีตันบ๊ายบาย โน่น have a a baby ด้วยนะคะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover.